เล่นเกมจริงจังรอบนี้ครับ ได้มาลองกันอีกตัวหนึ่งครับ กับ MacBook Air M4 เล่นเกม Triple A ของฝั่ง PC ได้ดีขนาดไหนเหมาะสำหรับการเล่นเกมจริงจังหรือเปล่า คลิปนี้มาดูกันครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC ทุกคนด้วยนะผมเจ NotebookSPEC เจ้าเก่าเจ้าเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้เล่นเกมจริงจังเราได้เจ้านี่มาครับกับตัว MacBook Air M4 นั่นเองนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เราก็มักจะเป็นมือถือแท็บเล็ตไม่ก็ iPad นะครับแต่ว่าวันนี้เราเปลี่ยนรสชาติกันสักนิดนึงนะครับกับตัว MacBook นั่นเองนะครับซึ่งผมว่าเพื่อนๆน่าจะต้องเคยได้ยินคำนี้ไม่ก็ประโยคนี้นะครับก็คือ MacBook เนี่ยไม่เหมาะสำหรับการเล่นเกม MacBook เนี่ยมันต้องทำงานอย่างเดียวเท่านั้นเล่นเกมเนี่ยไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยในคลิปนี้นะครับเล่นเกมจริงจังเนี่ยวันนี้ผมก็จะเอาตัว MacBook Air M4 ตัวนี้มาลองเล่นเกมดูว่าเกมไหนที่มันสามารถที่จะเล่นบน MacBook ได้นั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่า MacBook มันก็จริงอย่างที่ว่าก็คือ MacBook เนี่ยมันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อการเล่นเกมแบบจ๋าๆเมื่อเทียบกับคอนโซลเมื่อเทียบกับโน้ตบุ๊ก gaming เมื่อเทียบกับ PC นะเพราะว่าเรื่องของข้อจำกัดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบปฏิบัติการนะครับเรื่องของพลังงานนะครับเรื่องของประสิทธิภาพนะไม่ว่าจะเป็นชิปต่างๆนะครับมันอาจจะยังไม่สู้กับตัวฝั่ง PC ฝั่งโน้ตบุ๊ก gaming สักรุ่นหนึ่งนะครับแต่ว่าในเรื่องของความเสถียรในเรื่องของ OS ในเรื่องของการทำงานเนี่ยอันนี้ Apple เนี่ยไม่แพ้ใครอย่างแน่นอนนั่นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสเปคตัวนี้นะครับ MacBook Air M4 เนี่ยราคาเป็นราคาเริ่มต้นแล้วก็สเปคเริ่มต้นเลยนะครับก็คือเป็นชิป M4 นะครับที่มีแกน GPU ทั้งหมด 8 core นะครับแล้วก็มันจะมีรุ่นอื่นๆที่ top ขึ้นมาก็คือจะได้แกนตัว GPU ทั้งหมด 10 core บวกๆนั่นเองนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับแล้วก็แรมแบบ 16 กิกนะครับแล้วก็ ROM 256 กิกแบบเริ่มต้นนั่นเองนะครับซึ่งตัวเลือก ROM นะครับเขาก็จะมีตั้งแต่ 256 กิก 512 กิกแล้วก็บวกเพิ่มขึ้นไปเลยนะครับแล้วก็แรมเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ 16 กิกแล้วก็ 32 กิก 24 กิกก็มีตัวเลือกให้เลือกอีกเช่นเดียวกันนั่นเองนะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็น represent ตัวเริ่มต้นธรรมดาทั่วไปกับราคาสบายกระเป๋านับ 32,900 บาทนะบางคนกดโค้ดลดอาจจะได้ 29,000 28,000 ไปปลายๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กดโค้ดลดหรือว่าซื้อมาก่อนอันนี้ได้มาราคาเท่าไหร่ก็ลองคอมเมนต์มาแชร์บอกต่อกันได้นั่นเองนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามาลองดูการเล่นเกมกันสักหน่อยว่า MacBook เล่นเกมอะไรได้บ้างไปดูกันเลยครับ เกมแรกเลยนะครับกับตัว CS:GO 2 นะครับนี่เป็นไงโชว์ยิงไงเล่นได้สบายนะครับลื่นด้วยนะ แล้วก็ setting ให้ดูกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ setting ตอนนี้วิดีโอนะครับก็เท่าความละเอียดหน้าจอนะครับตัวนี้ MacBook Air M4 เนี่ยก็จะเป็นไซส์ 13 นิ้วนะครับที่ความละเอียด 2K นะครับ250 คูณ 1664 นะครับตัวนี้ก็เป็น Full Screen แน่นอนนะครับแล้วก็ตอนนี้การตั้งค่าเนี่ยส่วนใหญ่ก็อัตโนมัติเนี่ย auto คือตั้งเป็นสูงหมดเลยนะเนี่ยเห็นไหมสูงหมดเลยสูงหมดเลยมีปานกลางอันนี้นิดนึงนะครับมีปานกลางแต่ว่าอันนี้คือผม auto ให้ตัวเกมมันปรับเองนั่นเองนะครับ frame rate เนี่ยอ่ะหนูมุมซ้ายเนี่ยมันจะเล็กๆนิดนึงนะแต่ frame rate เนี่ยประมาณ 70-80 เฟรมเลยนะสำหรับ 2K เนี่ยกับราคา 30,000 เนี่ยเคาน์เตอร์ก็ถือว่าเทียบกับโน้ตบุ๊กงบ 20,000 30,000 ได้สบายๆเลยนะในความละเอียด 2K นะครับซึ่งถ้าสมมติลด resolution ไปเป็น Full HD เนี่ยก็อาจจะได้ frame rate ที่มันเยอะกว่านี้นะครับแต่อย่าลืมว่า frame rate ขนาดนี้แล้วไม่ได้เสียบสายชาร์จโน้ตบุ๊กทำไม่ได้นะครับโน้ตบุ๊กต้องเสียบสายชาร์จเล่นแต่ว่าอันเนี้ยพอเป็น MacBook เนี่ยเราสามารถที่จะถอดสายชาร์จเล่นแล้วก็ยังได้ประสิทธิภาพที่เท่าเดิมอยู่นะครับนี่เห็นไหมลื่นๆสบายๆเลยนะครับนี่เป็นไงความสวยงามของหน้าจอเนี่ยก็อาจจะยังไม่เท่ากับตัว MacBook หรือว่าอุปกรณ์ที่มันเป็นหน้าจอ OLED นะครับเพราะว่าตัวนี้ยังคงใช้เป็นLiquid Retina ที่เป็นหน้าจอ IPS เท่านั้นอยู่นะครับแต่ว่าความละเอียด 2K เนี่ยแค่นี้ก็เหลือแล้วแค่นี้ก็สวยแล้วนะครับเล่นได้ลื่นเลยเนี่ยคือไม่ต้องไปปรับจูนอะไรเลยนะแล้วก็ชิป M4 ของเขาเนี่ยคือมันแรงเหลืออยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่าจะมีแกน GPU แค่ 8 core เท่านั้นนะครับแต่ว่าก็ถือว่าโอเคแล้วนะสำหรับเกมสบายๆแบบนี้นะครับรวมถึงเกมในบรรดาตระกูลเดียวกันก็คือตัว Dota นะครับ Dota 2 เนี่ยอันนี้ผมว่ายังไงก็เล่นได้นั่นเองนะครับหรือลองสักนิดเอา setting เดิมก็คือ Auto High ที่ตัวเกมปรับให้นะครับแต่ว่าขอลดไปเป็น Full HD นะ Full HD นะครับ 70-80 เฟรมนะครับ แต่ว่าเฟรมเนี่ยมันอาจตัวเลขมันอาจจะไม่ได้เยอะขึ้นนะ แต่ว่าถ้าให้พูดแบบนี้นะ คือ frame time ถือว่านิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย ถ้าสมมติเราลด resolution ของตัวเกมลงนะครับ แต่ว่า frame rate มันไม่ได้เพิ่มเยอะขึ้นเนี่ย มันอาจจะส่งผลทำให้ตัว frame time เนี่ยต่อช่วงวินาทีเนี่ยมันลดน้อยลงทำให้ frame time เนี่ยว่าใน1เฟรมเนี่ยมันผลิตได้มาเท่าไหร่เนี่ยมันจะนิ่งขึ้นนะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมอาจจะไม่ได้มีตัวเฟรมบอกละเอียดนะเนื่องจากว่าตัว Afterburner เนี่ยมันไม่สามารถใช้กับตัว Mac OS ได้นะครับ อันนี้ผมจะใช้แค่ตัว Steam Overlay เท่านั้นนะครับ มันก็จะบอกกันได้แค่ตัว frame rate เท่านั้นอย่างเดียวเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับ MacBook เล่น Counter Auto แล้ว 2K ปรับ High ปรับสูงเนี่ย เราได้เกือบ 60-70 เฟรมเนี่ย ผมถือว่าเล่นได้โอเคแล้วนั่นเองนะครับ อีกสักเกมหนึ่งละกันนะครับโอ้โหเกมนี้น่าจะทำให้ใครหลาย ๆ คนเนี่ยติดพันแล้วก็ดูดเวลาไปหลายคนอยู่นะครับกับตัว Stardew Valley นะครับคือเกมนี้ยังไงก็เล่นได้สบาย ๆ นะครับแล้วก็จริง ๆ เนี่ยตัวนี้ก็ Optimize มาสำหรับการเล่นบน Mac OS อยู่แล้วนะครับก็มีขายที่เกมในช็อปของตัว App Store ของ Apple ด้วยนะครับรวมถึงตัวนี้ก็สามารถที่จะเล่นได้กับ Mac OS ได้ทันทีเลยนั่นเองนะครับซึ่ง frame rate คงไม่ต้องพูดเยอะนะครับ มันเล่นได้สบาย ๆ อยู่แล้วนะครับอันอาจจะเหมาะสำหรับคนที่เนี่ยเห็นไหมเน้นทำงานใช้ MacBook แล้วก็อยากเล่นเกมแบบว่าชิลๆฆ่าเวลาไม่หนักเครื่องสบายๆเงี้ยทำฟาร์ม Stardew Valley ตัวเนี้ยก็เล่นได้ชิลๆเหลือๆเลยนะครับแล้วก็ setting เนี่ยคือยังไงตัวนี้ก็เป็น auto ก็คือตรงตามกับความละเอียดหน้าจอก็คือ 2K นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย frame rate ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะนั่นเองนะครับซึ่งถ้าสมมติมันเป็นเกมที่มันกินสเปคเยอะหรือว่าเกมไหนที่มันแบบไม่ได้รองรับบน Mac OS เนี่ยสำหรับคนที่ใช้ MacBook อยู่อาจจะต้องพิจารณาตัวเลือกอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Steam Link นะครับอาจจะต้องเป็น Remote Play ก็คือมีเครื่อง PC แรงๆสักเครื่องหนึ่งอยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะครับก็ Remote Play ให้ตัวเครื่อง PC มัน render แล้วก็ stream ภาพมาที่ตัว MacBook เนี่ย อันนี้ก็เป็นอีก solution หนึ่งนะครับ หรืออีก solution หนึ่งล่าสุดเลยก็คือตัวระบบ GeForce Now นะครับ ซึ่งใครที่ใช้ MacBook เป็นหลักเนี่ย ตัว GeForce Now ก็ถือว่าเหมาะนะครับ มันก็สามารถที่จะเล่นได้ทุกที่ทุกเวลาเลยนั่นเองนะ แต่ว่าช่วงนี้ก็อาจจะต้องพิจารณาเรื่องของโปรนะครับ เรื่องของระยะเวลาเรื่องของคิวนั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติเป็นเกมที่ Optimize แล้วเล่นกับตัว MacBook ได้อยู่แล้วเนี่ย อันนี้คือสบายมากๆสำหรับตัว Stardew Valley นะครับ แล้วก็เกมบิดแบบเนี้ยมันก็จะมีตัว Dave the Diver อันนี้เล่นได้นะครับ Terraria เล่นได้นะครับ ส่วนเกมอื่นๆเนี่ยก็อาจจะต้องดูเป็นเคส by case ไปละกันนะครับ ส่วนเกมเก่าๆนะครับที่เป็นพวกตระกูลเกม 32 บิตเล่นไม่ได้นะครับ อันนี้ต้องเสียใจด้วยว่ามันเล่นกับ Mac OS ไม่ได้นั่นเองครับ ปิดท้ายนะครับด้วยเกม MOBA จากค่าย Riot นะครับ League of Legends นะครับวันนี้ผมคง test Valorant ให้ไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าตัว Valorant เนี่ยเรื่องของตัวระบบป้องกันแฮกก็คือ Vanguard เนี่ยมันยังต้องอาศัยตัว TPM 2.0 กับตัว Secure Boot ของ Windows อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย MacBook ไม่มี 2 ระบบนี้ก็ยังคงเล่น Valorant บนนี้ไม่ได้แต่อนาคตก็ไม่แน่อาจจะมีการอัปเดตให้เล่นกับตัว macOS ได้นะครับแต่ว่าณปัจจุบันนี้นะตอนนี้เล่นได้แค่ LOL นะครับ TFT อะไรพวกนี้เล่นได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็น Valorant ถ้าเป็นเกมหมาเนี่ยอันนี้ยังเล่นไม่ได้นั่นเองนะครับ Setting คงไม่มีอะไรเยอะนะ frame rate ดูดิ ตัวเล็กมันเล็กนิดนึงแต่ frame rate นะ 240 เฟรม สบายๆ ลื่นๆ เลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสาย MOBA ก็ยังคงเล่นกับตัว Mac OS ได้อยู่นั่นเองนะครับมาลองบวกสักนิดนึงละกัน อ่ะระหว่างรอคลิปความร้อน MacBook ไปยังไงคือความร้อนตัวนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ average ปกติทั่วไปเลยนะครับ ผมลองเล่นในห้องแอร์นะครับ แล้วก็เอากล้องส่องความร้อนเนี่ยลองจับลองถ่ายดูนะครับ จุดที่ร้อนเป็นพิเศษเนี่ยมันคือจุดที่อยู่บริเวณปุ่ม WASD บริเวณนี้นะครับ ความร้อนโดยเฉลี่ยคือประมาณ 42 องศานะครับ คือถ้าสมมติคุณเล่นเกมแล้วคุณใช้คีย์บอร์ดของ MacBook โดยปกติทั่วไปเนี่ย อันนี้คุณสามารถที่จะสัมผัสได้ถึงความร้อนแบบเต็มที่เต็มที่ได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติคุณไม่ซีเรียสเนี่ยต่อคีย์บอร์ดแยกอันนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เรื่องของ body เนี่ยที่เขาเป็น body วัสดุอลูมิเนียมเนี่ยมันก็จะกระจายความร้อนไปทั่วเลยนะครับ แต่ว่าจุดที่ร้อนที่สุดเนี่ยมันคือซีกฝั่งซ้ายนะครับ ตรงนี้คือจุดที่ร้อนที่สุด 42 องศานะครับ ส่วนซีกขวาเนี่ยอันนี้มันจะอุ่นๆหน่อยนะครับ ความร้อนก็กระจายถึงเหมือนกันนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ถือว่าความร้อนอยู่ในเกณฑ์เอเวอเรสปกติทั่วไปสำหรับการเล่นในห้องแอร์ด้วยซ้ำนะครับ เล่นได้สบายๆเหลือๆเลยนะครับ อาจจะเอาไว้ลง rank ชิวๆฆ่าเวลาอะไรพวกนี้ หรือว่าจะเปิดแล้วไปเล่นแบบ TFT อะไรพวกเนี้ย MacBook มันก็ยังพอเป็นตัวเลือกที่เล่นได้นะครับ แล้วก็ผมบอกตามตรงเลยนะว่า M4 แบตอึด ผมลองเล่น L เนี่ย 3 ตา เอ้ย3ตามันก็ยังแบบเหลือๆแล้วตีว่า L เนี่ยคือแมตช์หนึ่งประมาณเท่าไหร่ 20-30 นาทีอย่างงี้ใช่ปะผมลองกด 3 ตา แบตจาก 30%อ่ะมันก็ยังเหลือให้พอแบบใช้งานได้ เพราะฉะนั้นน่ะสำหรับผมเนี่ย MacBook Air M4 ตัวเนี้ยถือว่าเป็นตัวที่แบตอึดนะครับใช้งานได้ยาวนานแน่นอนนะครับ แล้วก็ชาร์จเนี่ยก็สามารถที่จะชาร์จผ่านตัว Type C ของเขาได้เลยนะครับ บวกไว้ อันนี้ตัวอะไรเนาะกรรไกรชื่อกีเวนกีวินอะไรสักอย่างเนี่ยไม่รู้เหมือนกันไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ ตีไปซอยไป Twisted Fate นี่ ขอก่อนไปนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว MOBA อย่างตัว League of Legends ตัวนี้ก็ยังพอที่จะเล่นได้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีระบบที่ต้องผูกกับตัวระบบ Windows นะอย่างเช่นพวก Secure Boot พวก TPM 2.0 เหมือนอย่าง Valorant นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้สามารถที่จะเล่นได้สบายๆนะครับความร้อนถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะครับแล้วก็แบตเตอรี่อึดพอสมควรนั่นเองนะครับส่วนเกมอื่นๆนะครับ Cyberpunk ผมไปลองมาแล้วนะครับ frame rate โดยเฉลี่ยเนี่ยสำหรับ 2K เนี่ยถือว่าเทียบเท่ากับโน้ตบุ๊กแบบการ์ดจอ RTX 3050 4050 ได้เลยนะครับซึ่งอีกจุดเด่นหนึ่งของตัว MacBook เนี่ยก็คือมันไม่จำเป็นที่จะต้องเสียบสายชาร์จเล่นนะครับมันก็สามารถที่จะเล่นได้เต็มประสิทธิภาพนะครับในขณะที่โน้ตบุ๊ก gaming มันจะต้องเสียบสายชาร์จเล่นตลอดเวลานั่นเองนะครับถึงจะได้ประสิทธิภาพที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับมันก็ต้องชั่งน้ำหนักดูแล้วกันนะว่าเพื่อนๆเนี่ยเน้นเล่นเกมหรือว่าเน้นทำงานละกันนะครับแต่ว่าสำหรับตัว LL นะครับ League of Legends อันนี้เล่นได้สบายๆแน่นอนครับ เป็นไงบ้างครับกับตัว MacBook Air M4 นะครับการเล่นเกมน่าจะพอเห็นภาพกันแล้วว่าเล่นเกมมันเล่นได้ไหมมันเล่นได้นะครับซึ่งมันก็ยังคงมีเกมที่มัน Optimize มาสำหรับการเล่นเกมบน Mac OS อีกด้วยเช่นเดียวกันนะครับรวมถึงใน Steam เนี่ยมันก็จะมี category เฉพาะเจาะจงว่ามีเกมไหนบ้างที่สามารถที่จะรันบน Mac ได้นั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูแล้วกันนะสำหรับใครที่กำลังจะซื้อ MacBook นะครับแล้วก็มองหาดูว่ามันเล่นเกมได้ขนาดไหนเล่นเกมได้เยอะหรือเปล่านะวันนี้ผมลองเอาเกมคร่าวๆเนี่ยมาลอง test ให้ดูนั่นเองนะซึ่งมันก็ยังปฏิเสธไม่ได้ว่าถ้าคุณเล่นเกมจริงจังโน้ตบุ๊กระบบปฏิบัติการ Windows ที่เป็นโน้ตบุ๊ก gaming ก็ยังคงตอบโจทย์มากกว่า ซึ่งณปัจจุบันนี้นะครับก็มีตัวเลือกที่เยอะพอสมควรนะครับสเปคคุ้มๆนะครับรวมถึงน้ำหนักที่มันไม่ได้หนักจนเกินไปไม่เหมือนกับในอดีตเนี่ยตัวเลือกก็มีเยอะแยะมากมายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติโจทย์คุณเป็นคนที่เล่นเกมแบบตีไปเลยว่า 80% เล่นเกม 20% ทำงานเนี่ยคุณไปโน้ตบุ๊กอาจจะคุ้มกว่านะแต่ถ้าสมมติคุณเน้นทำงานแบบ 80-90% เลยนะแต่ว่าเล่นเกมเนี่ยแค่ 10% เท่านั้นแล้วก็เกมส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเกมที่ผมเล่นที่ผม test ประมาณนี้เนี่ยโอเค MacBook ก็จะตอบโจทย์นั่นเองนะมันก็จะพกพาง่ายพกพาสะดวกแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมนะว่าตอนผม test เนี่ยก็คือไม่ได้เสียบสายชาร์จเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นข้อดีที่ในเรื่องของการจัดการพลังงาน MacBook มันทำได้ดีกว่านั่นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ย Air M4 นะราคา 34,900 บาทรวมถึงสามารถที่จะกดโค้ดลดกันได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็ลองเอามาเล่นให้ดูแล้วกันสำหรับตัว MacBook Air M4 นะครับหรือ Air M1 หรือว่า MacBook M1 ชิป M1 รุ่นเก่าๆเงี้ยลองเอามาเล่นเกมให้ดูไหมถ้าอยากดูลองคอมเมนต์ไว้ได้นั่นเองครับหรือว่าแท็บเล็ต iPad Gaming Handheld อยากดูกันไหมถ้าอยากดูคอมเมนต์ไว้ได้นะผมอาจจะหาเครื่องมาลองให้ดูนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมเจนิวสไปขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า กราบสวัสดีครับ